พู้นครับ
ค่อยๆ
ทีมงานแม่บ้านมาเทศแล้วครับพี่น้อง
เอามีแล้วมันกับมวนเนาะ
แม่นบ่
พู้น ๆ ๆ ๆ
เอ้ยข่อยย้านความสูง
เอาย้านความสูงครับพี่น้องเอ๋ย พู้นน่ะ เป็นจั่งใดม่วนบ่
โอ้ยก็หมดเท่านั้นแหละเนาะ
มวน
วิวสวยไหม
สวยมาก
สวยมากเลยนะ
ถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวจะทำนะ
เอ่อมาเลย
เอาสร้างคนนี้แหละ
ช่างคนนี้เลย <laughs> พู้นน่ะ
ใช่
คักขนาดเด้อพี่น้องพู้นน่ะ เลาขึ้นมาเทิง ๆ พร้อม
อืมแน่นอนเลย
ไอ้ไอ้ขาสั่นบ่นี่
ไม่
บ่บ่
ไม่สั่นเลย
สั่น
โอ้ เรา เรา เราแข็งแรงพี่น้องบ่สั่น
สั่นสู้ไม่สั่นถอย
สั่นสู้
ตั้งที่หยังล่ะ
<laughs> ลมเย็นเย็นเนาะ
อืม
ดีดีแห้งอากาศ
เดี๋ยวตรงนี้
นอนนี่บ่กลางคืน
ตรงนี้จะทำเป็นพนักพิงสองข้าง
อืม
นอนนี่บ่กลางคืน
ให้นั่ง
บันนี้ก็เฮ็ด
อันนี้
กรง
อันนี้ก็คือสิแบบเป็นพนักตรงไม่ไม่ไม่ให้นั่ง
ทำลูกกรง
แม่นแม่น
แม่นบ่
ให้พิงสองข้าง ตัวนี้เป็น เป็นไอ้ลูกกรง
นั่ง ตรงนี้ก็นั่งเล่น
ลูกกรง แม่นครับ
ตอนลงเมือนี่เราจะทำไง
ก็อยู่บนนี้ก่อน <laughs> ขึ้นได้ลงบ่ได้นะพี่น้องว่าจะดี สองทีมงานบ้านหนองคูส่งเข้าประกวด
ขึ้นมาแล้วลงไปไม่ได้จะทำยังไงเนี่ย
ครับ ส่วนพู้นครับมุมพู้นพู้นพี่น้องเอ๋ย ไอ้ช่างเพิ่นก็
แนมลงไปน่ากลัวจัง
ฟิกแบบครับ ไอ้จัดแบบให้เป็นระเบียบแล้วก็ เอ่อ
ขึ้นได้ลงบ่ได้เฮ็ดจั่งใด
ยึดให้มันแน่นครับพี่น้อง เพื่อจะเทปูนในวันนี้ครับ
เจ้าตัวข่อยขึ้นมาว่าซั่นข่อยสิลงได้บ่บัดนี้
ครับ อ่าไอ้เราลงบ่ได้ครับพี่น้อง
เออหน่อยๆกัน
พี่น้องผู้ใดมาซอยเราสองคนลงไปเลยครับ ส่วนผมก็สิ สิลงไปก่อน
น้อย น้อยเอ้ย
เนี่ยเราเอิ้นแม่น้อยมาซอยเลยครับงานนี้
น้อยมาหามแน่
เอิ้นน้องอิงมาดู เอิ้นน้องอิงมาเบิ่ง ไอ้ ไอ้ตัวไปขึ้นมาเบิ่ง
ลงบ่ได้แล้วนี่ลงบ่ได้แล้วนี่
บ่กล้าลงเด้
เอิ้นหลาน้อยมาให้แหน่
ต้องเฮ็ดจั่งใดลง
อืม
บ่กล้าลงแล้ว
<laughs>
ขึ้นแล้วลงบ่ได้
บ่บ่ข่อยข่อยต้องย่างไปแต่พี่แม่นบ่
อันนี้คือการสาธิตการลงครับพี่น้อง มันยังบ่มีราวครับ เราสอง อ่า
ไม่
สองคนนี้แม่บ้าน
ต้องตูดไปใช่ไหม
จากบ้านหนองคูลงไม่ได้ครับ
ขึ้นได้ลงบ่ได้
ลงทั้งต้นไม้นี่บ่
บอกข่อยสิข่อยสิคลานลง
พ่อเอก พ่อเอกมาเอาเราลงเนี่ยสองคนนี่ เราลงมาได้
ลงทั้งต้นไม้บ่
ข่อยสิตูดลงก่อนเด้อขั้นแรกเด้อ
มันก็ มัน
ลายตาเด้
ครับ เอ่อมันบรรยากาศข้างบนครับพี่น้อง
มันบ่มี
อันนี้คือมันบ่ทันมีราวกันตกครับ เพิ่นก็เลยย้านๆนิดหนึ่งครับ อืม
โอ้ลงแบบนี้เลยบ่
อืม
โอ้ย
ครับ เราลงบ่ได้ครับพี่น้องเอ๋ย <laughs> ตอนลงก็ขึ้นมาแล้วขึ้นมาอย่างห่าวครับ เออ
ต้องจับของมันไว้
แม่นครับ ต้อง ต้องหันหลังลง
เออ
<laughs> ได้
ตัด
อืม
ตัดงาไม้ให้ต่ำๆแน่มีเลื่อยบ่
เออ
คลานมาคลานมา
ครับ อืม ครับผม
มีโอ้ยแก้ว
<laughs> จะลงไปเลยบ่ต้องย้าน เราเดี๋ยวมาสิอันนี้ทีละคนครับผม
บ่คันมาถึงนี่แล้วมันลงได้อยู่
บรรยากาศ
มาให้เฮาตูดไป
ด้านบนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ เอ่อ พระเอก พระเอกในวงเพิ่นก็มาครับผม อันนี้เราก็ พู้นครับไปอยู่ทางพู้นครับ
ล่างนี่มันสิใหญ่บ่
ครับบรรยากาศด้านบนครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ยามเช้าๆครับผมนี่ก็ แดดก็จ้าครับ บริเวณรอบๆกับเขาเจ้าก็ไถนาเรียบร้อยครับบางคนก็ว่าเริ่มหว่านข้าวแล้วนู่นครับก็ไถนู่นครับ
ออกนี้ออกนี้มันแน่นแห้งบ่
อ้าวก็ไถ มีการมาเทสโดยทีมงานแม่บ้านแล้วครับ
นอดขึ้นหน่อยแท้ นั่นแม่นอดขึ้นหน่อยแท้
เขายังไม่เชื่อมแข็งครับผม
บ่
ต้องไม่เชื่อมแน่นอีกเทื่อนึง
บ่
ครับอันนี้เขาแตะไว้ให้รูปทรงซื่อๆครับ
โอ้ยแม่นบ่
ครับนั่นแหละครับ สร้างเพิ่นก็ รับทีมงาน ช่างสร้างบ้านน้องหมีครับก็
ย่านลงบ่ได้
ยึด แบบครับเตรียมครับในช่วงบ่ายนี้ก็จะมีการเทคอนกรีตครับผม
มองนี่เนาะ
เสาหลายๆครับ
ยางมัน
เสาหลายต้นครับสามสิบต้นครับต้นดูจากมุมนี้ครับเป็นระเบียบเรียบร้อยให้ครับดูสวยงามแข็งแรงหลาย
ภาษา
พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้หน่อยนะครับตอนนี้ ทีมงานสร้างต้องการสับเป้าหมายหนึ่งแสน subscribe ครับที่ได้โลคือเพิ่นนะครับ อยู่ดีๆมาหาน้องอุ๋งอิ๋งก็สิได้โลเกินนะครับในทางนี้ก็เด่น พากันดังไปเมิดครับ ครับ ที่นี่คือสถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับเพชรบ้านแพงครับผมผมยืนอยู่นี่คือด้านล่างแต่ก่อนเป็นห้องตุ๊กตานะครับผม แต่ตอนนี้จะปรับนะครับปรับมาเป็นห้องนอนห้องรับแขกครับ ห้องตุ๊กตามันก็จะเอาไว้เฮือนเก่าเพิ่นครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆในส่วนโครงสร้างบ้านครับพี่น้อง นี่ครับเหล็กไอ้ตัวนี้เพิ่นก็จะมาทำโครงหลังคาเพิ่นครับเราคนนะครับพูดเพิ่นสร้างเพิ่นอยู่เทิงเพิ่นครับ มวลหลายพี่น้อง ทั้งพระเอกหมอลำเพิ่นก็มาครับมื้อนี้ ผู้ใดอยากไอ้เห็นพระเอกนางเอกครับมาอยู่นี่หมดอะครับมื้อนี้
ตายตั้งแต่สามปีที่แล้ว
นี่ครับ พุ่นนะ นี่ครับส่วนบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับพี่น้องคานดูแน่นหนาถาวรครับเป็นเขาแบบยึดแบบครับสร้างยึดแบบก็ ก็รอคอนกรีตครับมื้อนี้เดี๋ยวรถคอนกรีตก็จะมาส่งช่วงบ่ายครับ คุณนะครับดู ตุ๊กตาเข้าเรียบร้อยยึดแบบเรียบร้อยดูแข็งแรงถาวรครับ เดี๋ยวปีนขึ้น บ้านครับ นี่ครับผมขึ้นมาแล้วครับ สนใจสร้างบ้านกับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านก็โทรศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับผม ครับ สร้างเพื่อจะไปเฮ็ดทางเทิงนะครับมื้อนี้ นี่ครับ ส่วนนี้ อันเข้าแบบครับ ช่างเพิ่นก็ กำลังยึดแบบครับพี่น้อง นี่ครับส่วนหลังนี่บ้านครับส่วนหลังบ้านครับเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนครับ ทางขึ้นครับทางขึ้น ชั้นสองครับตรงนี้ครับ อันนี้คือส่วนด้านหน้าบ้านนะครับ ด้านบนจะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผมร่วมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับตอนนี้สามห้องนอนสามห้องน้ำครับ มื้อนี้สร้างกันมาสองทีมครับทีม เฮ็ด บ้านตุ๊กตาครับเข้ามาพร้อมกับทีม กับทีมสร้างบ้านหลักครับผม อุ่นหนาฝาคั่งครับวันนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามหน่อยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามามาได้เลยครับผมมีอะไรสอบถามก็สอบถามมาครับ สนใจสร้างบ้านอยากทักมาใน Facebook ก็ได้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ Facebook แล้วก็สีแดงๆครับผม ใน YouTube นี่ก็ได้ครับถามเข้ามาครับหรือไม่ก็ โทรครับศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังครับเนี่ย น้องพระเอกในวงเพิ่นกันมาครับ นี่ครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับที่มาติดตามรับชมขอบคุณหลายๆครับผม